สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปู่วงศ์ เลขาธิการพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่ 3 สาขาภาคกลางจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม ประเด็นแรกที่เราติดตามกันมาโดยตลอดทุกคลิป ก็คือประเด็นเรื่องเงินดิจิตอล 10,000 บาทของรัฐบาลคุณเศรษฐาทวีสินที่พยายามผลักดันกันอย่างสุดลิ่มทิ่มประตู ล่าสุดคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ได้ออกมาประกาศเดินหน้านโยบาย ตอนนี้อยู่ระหว่างให้สำนักงบประมาณไปพิจารณาเพื่อดึงงบประมาณบางส่วนมาใช้ มั่นใจนี่มีตัวคูณทางเศรษฐกิจมากกว่าโครงการอื่นที่ทำมาแน่นอน อันนี้เป็นคำยืนยันของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่า เงิน 560,000 ล้านนี้ ถ้าเอาไปสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานนั้น จะได้อะไรบ้าง และจะทำให้ประเทศเจริญก้าวหน้าแบบไหนอย่างไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น สนามบินสุวรรณภูมิ ใช้งบประมาณ 120,000 ล้าน ท่าเรือแหลมฉบังระยะที่ 3 ใช้งบประมาณ 110,000 ล้าน รถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ใช้งบประมาณ 100,000 ล้าน รถไฟฟ้าสายสีแดงใช้งบประมาณ 96,000 ล้าน รถไฟฟ้าสายสีชมพูใช้งบประมาณ 53,000 ล้าน รถไฟฟ้าสายสีเหลืองใช้งบประมาณ 50,000 ล้าน สถานีกลางบางซื่อซึ่งใหญ่โตมโหฬารใช้งบประมาณ 16,000 ล้าน และมีเหลือทอนด้วยครับ นี่ยกตัวอย่างให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ได้เห็นภาพที่ชัดเจนว่าเงิน 560,000 ล้าน ที่รัฐบาลจะนำมาแจกเพื่อสนองนโยบายของตนเอง และลูกหลานเราต้องใช้หนี้ไปอีก 30 ปีนั้น ซึ่งผมย้ำคลิปที่แล้วผมก็ย้ำว่า ถ้าเอามาบวกลบคูณหาร ถ้ารัฐบาลอยู่ครบ 4 ปี เฉลี่ยวันละ 7 บาทครับ วันละ 7 บาท แต่ลูกหลานเราต้องใช้หนี้ 30 ปีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่รักทั้งหลาย ผมต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ผมเองก็ไม่ได้มีอคติต่อพรรคเพื่อไทยใด ๆ ทั้งสิ้น แต่ที่มาพูดเพื่อประโยชน์ประเทศและอนาคตลูกหลานเราล้วนๆ ครับ มาแลกเปลี่ยนกัน นำข้อมูลมาแลกเปลี่ยนกัน รัฐบาลทุกชุดไม่ใช่ว่ากู้ไม่ได้ครับ กู้ได้ครับ แต่ว่าทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลประเทศไทยหรือรัฐบาลต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนๆ การที่จะเป็นหนี้ก้อนโตนั้น มันต้องเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ต้องเกิดวิกฤตโรคระบาด ณ ปัจจุบันนี้กำลังซื้อของประชาชนยังมีอยู่ครับ เศรษฐกิจยังเดินได้อยู่ครับ โรคระบาดก็ไม่มีครับ แล้วทำไมพรรคเพื่อไทยยังดึงดันที่จะสนองนโยบายตนเอง ด้วยการให้ประเทศเป็นหนี้ 560,000 ล้าน ถามว่าเงินไปเข้ากระเป๋าใครครับ ถ้าจะแจก ทำไมไม่แจกเป็นเงินบาทครับ ถ้ารัฐบาลจะกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก แจกเป็นเงินบาท พ่อแม่พี่น้องในชุมชนยังไปซื้อถั่ว ไปซื้อแตง ไปซื้อไก่ ไปซื้อไข่ที่พวกเราเลี้ยงในหมู่บ้านซื้อขายกันเองได้ แต่เงิน 10,000 บาทดิจิตอลนี้ต้องซื้อผ่านร้านค้าที่มีระบบภาษีเท่านั้นนะครับ ร้านตาสาตาสี หรือสินค้าที่พ่อแม่พี่น้องผลิตขายในชุมชน ถ้าไม่ผ่านระบบภาษีนั้นขายไม่ได้ครับ ถามว่าร้านที่ผ่านระบบภาษีคือร้านไหนครับ เซเว่นอีเลฟเว่นครับ ห้างใหญ่ๆ ครับ นี่คือความจริงที่ต้องเอามาพูดกันครับว่า ท้ายที่สุดเงินไปตกกับใครครับ ไปตกกับเจ้าสัวไม่กี่เจ้าที่ครองตลาดสินค้าอุปโภคบริโภคของบ้านเราใช่ไหมครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยต้องเข้าใจนะครับว่า ผมเองย้ำคลิปที่แล้วว่าเราเข้าใจความอยากว่าการที่เขาเอาเงิน 10,000 บาทดิจิตอลมาแจกนั้น ใครก็อยากได้ครับ แต่ผลกระทบมันมหาศาลครับ และมันไม่ได้ช่วยเศรษฐกิจฐานรากจริงครับ มันช่วยใครล่ะครับ มันช่วยเจ้าสัวใช่ไหมครับ ร้านค้าที่มีระบบภาษีใช่ไหม ตามห้างใหญ่ๆ ใช่ไหม นี่ชัดเจนครับพ่อแม่พี่น้องครับ ฉะนั้นผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า มาชวนคิดชวนคุย ไม่มีพลังอะไรที่จะใหญ่เท่าพลังประชาชนอีกแล้วครับ ฉะนั้นมาย้ำมาแลกเปลี่ยนประเด็นตรงนี้กันนะครับ ข้อมูลล่าสุดแหล่งที่มาของเงินสำหรับการออกนโยบายของรัฐนั้นมีอยู่ 3 แนวทางครับ แนวทางแรกงบประมาณของภาครัฐ อันนี้รัฐบาลคุณเศรษฐาทวีสินพูดชัดเจนว่า ไม่ไปนำงบประมาณของรัฐมาใช้ในโครงการดิจิตอล 10,000 บาท ใช้เงินผ่านรัฐวิสาหกิจ อันนี้ยังไม่แน่ว่าจะใช้เงินผ่านรัฐวิสาหกิจหรือไม่ กองทุนนอกงบประมาณเช่นกองทุนวายุภักษ์ธนาคารออมสินพวกนี้ รัฐบาลพูดชัดแล้วว่าจะไม่ไปนำเงินจากที่เหล่านั้นมา เหลือที่เดียวครับพ่อแม่พี่น้องจับตาให้ดีครับ ใช้เงินผ่านรัฐวิสาหกิจ จะเป็นรูปแบบไหนก็ตามครับ มันคือการกู้ครับ 560,000 ล้าน ลูกหลานเราใช้ทั้งต้นทั้งดอก คูณ 3 เงิน 560,000 ล้านประมาณ 1.6 ล้านล้านกลมๆรวมดอกเบี้ย ลูกหลานเราใช้หนี้ 30 ปีครับ นี่อยากที่ผมเอาข้อมูลมาตีแผ่เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ได้เห็นได้รับทราบว่า มันทำไมต้องเอาวินัยการเงินการคลังของประเทศ และอนาคตลูกหลานเรา มาเสี่ยงกับการใช้หนี้ครับ ซึ่งมันไม่จำเป็นครับสำหรับนโยบายนี้พรรคเพื่อไทยไปชี้แจงกับกกต.ก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง และเป็นนโยบายพรรคเพื่อไทย หลักๆ 4 ด้านที่เขาไปชี้แจงกับกกต.ภาษีที่จัดเก็บได้เกินเป้า 260,000 ล้าน อันนี้ก็คาดการณ์อีกครับ ภาษีที่ได้จากโครงการ 100,000 ล้าน ตัดงบประมาณจากโครงการที่เป็นไขมัน 110,000 ล้าน ดึงมาจากงบประมาณที่ซ้ำซ้อน 90,000 ล้าน นี่คือตัวเลขที่พรรคเพื่อไทยไปชี้แจงก็พี่พ่อแม่พี่น้องพิจารณาดูเองครับว่า นี่คือคำชี้แจงของพรรคเพื่อไทยสำหรับเมื่อวานนี้สมาชิกวุฒิสภามีการอภิปรายกันในสภา ไม่ใช่เมื่อวานเมื่อวันก่อนนี้ครับ คุณสมชายแสวงการได้อภิปรายชัดเจนว่า รัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 245 ให้ผู้ว่าตรวจเงินแผ่นดิน คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน คณะกรรมการการเลือกตั้ง คณะกรรมการป้องกันปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.มีหน้าที่ต้องร่วมกันเฝ้าระวังตรวจสอบเพื่อระงับยับยั้ง หากจะเกิดความเสียหายต่อวินัยการเงินการคลังของรัฐนี่รัฐธรรมนูญเขียนไว้นะครับ เพราะฉะนั้นปปช.คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องมีหน้าที่เฝ้าระวัง ในเรื่องเหล่านี้ นะครับ และ คณะกรรมการปปช.ก็ได้แจ้งชี้แจงชัดเจนว่าในขณะนี้คณะกรรมการปปช.ตั้งคณะกรรมการเฝ้าระวัง สภาวะทุจริต ได้ศึกษาคำแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีเมื่อ วันที่ 11-12 กันยายนเกี่ยวกับโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตแล้ว อันนี้ปปช.ทำงานคู่ขนานแล้วนะครับ อันนี้มันจะคล้ายๆกับโครงการรับจำนำข้าว ตอนนั้นปปช.ก็ท้วงติงไปหลายครั้ง แต่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ไม่ได้นำพาคำตักเตือนของปปช.เดินหน้าทำต่อไป ท้ายที่สุดประเทศเสียหาย700,000 ล้านครับท้ายนี้ยังไม่หมดนะครับโครงการรับจำนำข้าว อันนี้ยกตัวอย่างมาให้เห็นนะครับย้ำนะครับว่าผมไม่ได้มีอคติอะไรกับพรรคเพื่อไทย แต่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ไม่ว่าจะสนับสนุนพรรครัฐบาลฝ่ายค้าน ต้องเปิดใจนะครับว่า เราต้องคิดเราต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน เป็นพลังรักษาประเทศไทย รักษา วินัยการเงินการคลังเพื่อไม่ส่งสังคมที่มีแต่หนี้ให้กับลูกหลานเรา นะครับ ขณะนี้ปปช.อยู่ระหว่างพิจารณาเพื่อเชิญผู้เชี่ยวชาญและผู้ทรงคุณวุฒิ มาร่วมเป็นคณะกรรมการศึกษาโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ตจากนั้นถ้ามีข้อสงสัยก็จะเสนอความเห็นไปยังคณะรัฐมนตรีครม.หรือหน่วยงานเกี่ยวข้องเพื่อให้ปรับปรุงเหมือนโครงการรับจำนำข้าวที่ปปช.เคย ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษาก่อนหน้านี้ หากปปช.มีข้อเสนอและหรือข้อท้วงติงแจ้งไปยังครม.แล้วไม่ปฏิบัติตามแล้วเกิดความเสียหายขึ้นมาก็ต้องรับผิดชอบเหมือน คณะรัฐมนตรียุคคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรตอนนี้ติดคุกกันหลายคนครับ คุณยิ่งลักษณ์ก็หนีโดนกฎหมายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มาตรา157จำคุก5ปีตอนนี้ก็หนีอยู่ครับ นี่คือนักการเมืองครับ พอสร้างความเสียหายให้ประเทศ กอบโกยแล้วก็หนีไปอยู่ต่างประเทศ แล้วคนที่รับใช้หนี้สิน เช่น โครงการรับจำนำข้าว 700,000 ล้านคือใครครับ คือเราครับ คือประชาชนคนไทยทุกคนครับ ชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่า ไหนบอกว่าประชาชนร่วมกันใช้หนี้ ไม่เห็นเขามาเก็บหนี้กับป้ากับลุงเลย รูปแบบที่เขาเก็บทุกคนอยู่ในภาษีที่เราไปซื้อสบู่ ที่เราไปซื้อยาสีฟัน ที่เราไปซื้อสินค้าอุปโภค เขาเรียกว่าภาษีแวตครับ เขาเก็บตรงนั้นครับ ไฟฟ้า เขาเก็บกับค่า FT ค่าไฟฟ้าผันแปร ค่าไฟฟ้าถ้าขึ้น 1 สตางค์นี้เท่ากับ 2,000 ล้านนะครับ เขาเก็บในรูปแบบนี้ครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับ ถ้าประเทศเราไม่มีหนี้ สินค้าก็ลดราคาได้ครับ ภาษีแวตก็ลดได้ ราคาไฟฟ้าก็ลดได้ครับ แต่นี่นักการเมืองสร้างหนี้ พอโกงกินก็หนีไปอยู่ต่างประเทศ เราก็มาแบกรับภาระ สินค้าก็แพง ค่าไฟฟ้าก็ขึ้น ภาษีน้ำมันก็เก็บเพิ่มขึ้น นี่ยกตัวอย่างให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยได้เห็นนะครับ นี่คือรูปแบบที่เราร่วมกันใช้หนี้ทุกคน เริ่มตั้งแต่ลูกเล็ก ลูกเล็กเด็กแดงซื้อแพมเพิร์ส เขาก็บวกภาษีใส่แล้วครับ ฉะนั้นประเทศเราติดหล่มกับเรื่องพวกนี้ ติดหล่มกับเรื่องนักการเมืองที่ออกนโยบายโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อวินัยการเงินการคลัง ที่มาแบกรับภาระคือพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ลูกเล็กเด็กแดงตั้งแต่เกิดมา ซื้อแพมเพิร์ส ซื้อนม มีภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ในนั้นหมดครับ ร่วมกันใช้หนี้ตั้งแต่เกิดครับ ฉะนั้นก็ต้องมาแลกเปลี่ยนกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนอย่างนี้นะครับว่า ผมต้องย้ำทุกคลิปครับ เพื่อให้เป็นประเด็นแลกเปลี่ยนและเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน เราจะช่วยประเทศเราอย่างไร ที่เราจะต้องส่งสังคม สังคมที่เศรษฐกิจสังคมการเมืองมีความเจริญรุ่งเรือง เพื่ออนาคตลูกหลานเราในวันข้างหน้าจะต้องเติบโต อยู่ในสังคมที่มีคุณภาพมีความมั่นคง ไม่ใช่เติบโตมา ไม่ใช่เกิดมาแล้วก็ร่วมกันใช้หนี้ ที่มันไม่น่าจะก่อเกิดหนี้ ผมย้ำนะครับว่าหนี้สินที่ทุกประเทศเขาก่อเกิด ที่เป็นก้อนใหญ่ขนาดนี้นะครับ เขาใช้เฉพาะช่วงเกิดโรคระบาดและวิกฤตเศรษฐกิจจะล้มละลายเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าการอุปโภคบริโภคยังเดินได้ เศรษฐกิจยังเดินได้ จะมาก่อหนี้เพื่อสนองนโยบายของพรรคใดพรรคหนึ่ง สสในพรรคคุณไม่กี่คนครับ นักการเมืองโกงกินแล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศ ตามจับมาลงโทษมายึดทรัพย์ก็ไม่ได้ แต่ประชาชนคนไทยตั้งแต่ลูกเล็กเด็กแดงที่เกิดมา ต้องร่วมกันใช้หนี้ครับ อันนี้เป็นประเด็นแลกเปลี่ยน เพื่อเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็เพื่อเป็นข้อพิจารณาว่า พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยจะเลือกสังคมแบบไหนให้ลูกหลานครับ ประเด็นที่สองที่จะมาชวนคิดชวนคุยวันนี้ ก็จะแจ้งข้อมูลล่าสุดจากกระทรวงการต่างประเทศที่แจ้งมาในสื่อต่างๆนะครับ อันนี้ผมแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องที่ติดตาม TikTok ของผมได้รับทราบข่าว จากข้อมูลที่อัปเดตนะครับ ล่าสุดพี่น้องผู้ใช้แรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ เสียชีวิตจากการสู้รบกันระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสในประเทศปาเลสไตน์ครับ ล่าสุดเสียชีวิตเพิ่มอีก 4 คน เป็นเสียชีวิตทั้งหมดที่กระทรวงการต่างประเทศรายงานตามสื่อก็คือ 28 คน ตอนนี้ถูกจับเป็นตัวประกันยอดล่าสุด 18 คน บาดเจ็บ 16 คน พี่น้องผู้ใช้แรงงานในประเทศอิสราเอลแจ้งความประสงค์จะกลับบ้านเพิ่มเป็น 7,000 คน อันนี้ก็ด้วยความเป็นห่วง ขอให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใช้แรงงานที่ไปทำมาหากิน หวังส่งเงินกลับบ้านชีวิตครอบครัวดีขึ้นต้องมาประสบกับเรื่องราวแบบนี้เป็นกำลังใจให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกคนที่อยู่ประเทศอิสราเอลแสดงความประสงค์ที่จะกลับบ้าน ขอให้ได้กลับบ้านทุกคนและขอให้นับจากนี้อย่าได้มีพี่น้องผู้ใช้แรงงานเสียชีวิตอีกเลยครับ และแจ้งความคืบหน้าล่าสุด สงครามอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสที่ฉนวนกาซาในปาเลสไตน์ล่าสุดสงครามขยายวงเรียบร้อยครับ กลุ่มฮิสบอลเลาะห์ทางตอนเหนือของอิสราเอล ทางตอนใต้ของเลบานอนเปิดฉากโจมตีกองทัพอิสราเอล ตอนนี้กำลังโต้กันอย่างดุเดือดครับ ด้วยอาวุธที่มีแสงยานุภาพการทำลายล้างสูง อันนี้ก็กลายๆว่าเลบานอนจะเข้ามาเกี่ยวกับสงคราม และท่าทีมหาอำนาจสหรัฐอเมริกาส่งเรือรบกองที่2มุ่งหน้าสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เพื่อ คุ้มกันไม่ให้กองกำลังกลุ่มต่างๆ โจมตีอิสราเอล และล่าสุด หวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวง เป็นผู้มีอำนาจในกระทรวงการต่างประเทศ ได้ออกมาแถลงว่าทำไมอิสราเอลมีประเทศเป็นของตัวเอง แล้วเมื่อไหร่ปาเลสไตน์จะมีประเทศเป็นของตัวเอง นี่ก็ไกลๆว่าจีนอยู่ข้างปาเลสไตน์ รัสเซีย อิหร่าน อันนี้ชัดเจนอยู่ข้างปาเลสไตน์ อันนี้ก็จะเป็นการเผชิญหน้ากันอีก ระหว่างมหาอำนาจสหรัฐ จีน รัสเซีย อังกฤษ นายกรัฐมนตรีอังกฤษริชี ซูนัก ประกาศชัดเจนว่ากองทัพอังกฤษจะส่งกองเรือรบมาช่วยอิสราเอลในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน นี่ก็ส่อเค้าว่ามหาอำนาจทั้งหลายก็จะมาใช้สนามรบนี้ประลองกันกำลังกันหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ติดตามต่อไปครับ เพราะว่าเหตุการณ์ทั่วโลกมีผลแน่นอนกับประเทศไทยของเรา เพราะบ้านเราส่งออก 50% ไม่ว่าจะเป็นสินค้าใดก็ตามและบริโภคในประเทศ 50% ถ้าส่งออกไม่ได้เศรษฐกิจก็จะถดถอยอย่างหนัก การท่องเที่ยวในภาวะสงครามแน่นอนว่าไม่มีใครมาท่องเที่ยวแน่นอน เพราะนักท่องเที่ยวหลักๆของไทยก็จะมีจีน มีรัสเซีย แล้วก็มีชาวอิสราเอล ชาวอินเดีย ซึ่งแน่นอนครับ ประเทศเขาเกิดสงครามเขาไม่มาเที่ยวอย่างแน่นอน และประเด็นสุดท้ายสั้นๆ ก่อนที่จะปิดคลิปในวันนี้ เพราะใช้เวลามา 20 นาทีแล้วครับคลิป มีหลายเรื่องที่จะมาทำความเข้าใจกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน วันนี้คลิปยาวหน่อยนะครับ แต่เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเป็นประเด็นในการพิจารณาตัดสินใจเพื่อประเทศไทยของเรานะครับ ประเด็นต่อไปประเด็นสั้นๆนะครับ รถไฟฟ้าสายสีแดงกับสายสีม่วง เริ่มประเดิม 20 บาทตลอดสายพรุ่งนี้ครับ อันนี้ก็แสดงความยินดีกับคนเมืองกรุงด้วย ที่ค่าโดยสารจะถูกลง แต่มีประเด็นสั้นๆ เพิ่มเติมที่ก่อนที่จะปิดคลิปนี้นะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นรัฐวิสาหกิจ สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย หรือกลุ่มแรงงานต่างๆ ที่คัดค้านการแปรรูปรัฐวิสาหกิจนั้น รถไฟฟ้าสายสีแดงสีม่วงนี่ชัดเจนครับ ทำไมรัฐบาลถึงกล้าประกาศว่า 20 บาทตลอดสายเพราะอะไรครับ เพราะสายสีแดงกับสายสีม่วง รัฐวิสาหกิจถือหุ้น 100% ครับ นี่ยกตัวอย่างให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นว่าทำไมถึงมีการคัดค้านการแปรรูปรัฐวิสาหกิจ สายสีชมพูสายสีอื่นนั้น มีเอกชนมาถือหุ้นเขาไม่ยอมที่จะเสียผลประโยชน์ครับ ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยคิดดูนะครับว่า ถ้าปตท. ถ้าไฟฟ้าเป็นของรัฐวิสาหกิจทั้งหมดนั้น เราจะได้ใช้น้ำมันที่ถูก เราจะได้ใช้ค่าไฟที่ถูก เพราะอะไร เพราะมันเป็นของรัฐทั้งหมด รัฐก็เอาเงินภาษีเราไปชดเชยในการขาดทุน เขาไม่เรียกว่าขาดทุนนะครับ สินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อประชาชนภายในประเทศ เขาเรียกว่าการช่วยค่าครองชีพครับ แต่ที่รัฐมนตรีบางคน นักวิชาการฝ่ายรัฐบางคนที่จะเอื้อการแปรรูปรัฐวิสาหกิจให้กลุ่มทุนนั้น ชอบใช้คำว่าขาดทุนครับ จริงๆ มันไม่ใช่ครับ รัฐต้องเอาเงินภาษีเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชน อย่างเช่น รถไฟที่มีข่าวขาดทุนปีละหลายหมื่นล้านนั้น นี่มันเป็นวาทกรรม รถไฟประชาชนได้นั่งฟรี รถไฟฟ้า 20 บาท ตลอดสาย นี่เขาเรียกว่าการช่วยเหลือค่าครองชีพ นี่ชัดเจนครับที่เราทำไมต้องเรียกร้องพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย นโยบายชัดเจนว่าทำไมถึงไม่สนับสนุนการแปรรูปรัฐวิสาหกิจ รถไฟฟ้าสายสีแดงสีม่วงเป็นตัวอย่างครับ มันสามารถช่วยค่าครองชีพพ่อแม่พี่น้องได้ เพราะมันเป็นของรัฐ รัฐสามารถสั่งหน่วยงานของรัฐให้เก็บค่าโดยสารในราคาเท่าไหร่ก็ได้ครับ ถ้ามันไปตกไปเป็นในมือของเอกชนไม่ว่าไฟฟ้าตอนนี้ หรือปตท. หรือรถไฟฟ้าสายสีอื่นเนี่ย เอกชนเขามุ่งกำไรอย่างเดียวครับ ไม่สนว่าพ่อแม่พี่น้องจะเดือดร้อนแค่ไหน ยุคโควิดยังไม่ลดเลยครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อให้พวกเราเรียนรู้ร่วมกัน และประเทศไทยจะต้องมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเท่านั้น บ้านเมืองเราถึงจะพัฒนาไปได้ ถ้าอยู่ในโครงสร้างเดิมๆ ที่รัฐเอื้อทุน ไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปรัฐวิสาหกิจหรือออกนโยบายต่างๆ ที่จะไปเอื้อกับนายทุนนั้น ประเทศเราติดลมอยู่อย่างนี้แหละครับ ไม่พัฒนาไปไหนครับ เวียดนามจะแซงเราอยู่แล้วครับ ทั้งๆที่เขาเป็นประเทศที่สงครามกับสหรัฐอเมริกามาก่อนครับ ประเทศย่อยยับมาก่อนครับ นี่เขาจะแซงเราครับ เราไม่ได้เกิดสงคราม ไม่ได้ตกเป็นเมืองขึ้นใคร แต่ที่ติดลมเพราะเรื่องโครงสร้าง นโยบายโครงสร้างของรัฐ ที่ไม่ได้เอื้อกับประชาชน จะไปเอื้อนายทุนเพียงไม่กี่กลุ่มครับ และแบกประชาชนทั้งประเทศแบกรับภาระค่าใช้จ่ายชีวิตประจำวันที่สูง ตอนนี้รายจ่ายมากกว่ารายได้ครับ แล้วคุณภาพชีวิตพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน คุณภาพชีวิตของผู้ใช้แรงงานจะดีได้อย่างไรครับ นี่เป็นประเด็นแลกเปลี่ยนนะครับ ใช้เวลามากหน่อยแต่เพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน เพื่อพินิจพิจารณาพลังที่ยิ่งใหญ่คือพลังของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคน เพราะประเทศไทยไม่ใช่ของใคร เป็นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ